อันนี้นางสมภารเอาร่วมบุญกับองค์ปู่ ครบรอบวันเอามือผัว โอ้ยครบรอบวันจะง่าย19 ปี
ครับปู่
บางอีนางสมภารเอาครบรอบ19 ปีมันคือครบรอบเร็วแค่มันจะเอาผัวว่าไหนน่ะ ขอให้คุณนางสมภารเนาะ
ขอเลขเด็ดงวด วันที่
พร้อมครอบครัวอยู่เดือดเดือดคือเจ้าลูกเด้อห่างมือคือใหญ่จะเริ่มจะเริ่มทั้งมากค่ะคือ
1 กันยายนพ.ศ. 2566 ครับช่วงพี่เน็ตสาธิตท่องจันทร์ขึ้นไปคารวะปู่อยู่หอปู่ชีปะขาว
อันใดเคยตกต่ำก็ให้จะเริ่มบาดเอาพัดทายออกไปเด้อลูกเด้อ
ปู่ชีปะขาวฟันธงให้
ครบรอบ19
19ตัวเดียวเน้นๆ
คือเป้าเก้าคือ
มือนี้ พี่สาธิตมา
มันคือรู้เรื่องคงบักให้เด้อเด้อฮะ
แห่ผ้าป่าหรือว่าร้องเพลงอ้อนปู่
มันคือดวงเรื่องมันคือหัวขาเรื่อง
ปู่ตายังจะย้ำตัวเก่าตัวเดิมบอกกติดตามไปพร้อมกับแอดยิ้มเราด้วยครับ
เก้าคือมันคือหัว อันนี้เอฟคือผ่านมาทางช่องบักเสือไหนหมอคนใช้สื่อร้ารัดน้องถอนก็จะรับอหย่างโค้นอหย่างเนี่ย
โอนเงินจ้ะปู่
โค้นเงินกับเขียนดีๆจะอื่นจะเงินดูหัง นางไปจะรสชาติดีร่วมบุญมาได้ แม่ครูคู่ร่วมช่วยอหย่างและแม่ครูร่วมข้างองค์พระเจดีย์ด้วยครับ สาธุสาธุครับ500ครับ ตอนนี้ขอให้ปู่ช่วยให้เอโอ้ ยืมบ่ยืมพ่อคือบอกคิวจะยืม
ครับ ครับปู่
ขอให้พ่อช่วย รถเอเสียเครื่องไม่หายก็คือปู่คือจังไหนจะหาย คือให้เอคือให้พ่อมาของพ่อว่าได้เป็นทาง อยากให้มันถือไปร้านของแล้วลูกเด้อบางคนใช่เด้อ เอว่าถือกันง่ายพอเรื่อง
ครับปู่
ถ้ารถเอบอกคือเอห่างเรื่องมันก็คือว่าบาพอก็คือ
<laughs>
ก็ไปร้านของเพื่อ
ครับ
กระดานเก่งๆปู
ร้านบอกคือก็เย็นดี
<laughs>
ว่าบอกคือ
ขี่ไปยังไม่ควันขึ้น
โอ้ยทำไมคือไปคือมาขิวอือว่าฉันจะแอบรุ่นไหน รุ่นแอกกีบ่เรื่อง ของใช้รุ่นแอกกีอยู่ เพราะว่ามันขิวมาเรื่อง
ครับปู่
มันว่าเรื่องของมงคลใช่จังได้เกิดเป็นแอกกี มันสอมบ่หายมาเรื่อง
ครับปู่
เอาให้นางมงคลชัยให้เอเย็นนะลูกนะต่อไปยังมันห่อนเด้อเด้อ ทำมากค่ะขาย เฮ็ดกิจการงานก็จะเริ่มก้าวหน้าเฮงๆรวยๆลูกอาจจะเริ่มจะเริ่มเบาดอกคือดอก มันเพื่อกับพวกมึงเงินของหรือพอเก่าคือเปิดของโลกเด้อ มงคลชัย เก้าสิบเลยร้านบอกคือไปทองเก้าสิบเลยมันจังอยู่ เร็วสิไปทองมือกับทองก็อดเอามือมันถือห้อนเอามือหนักไป ไปทองถ้าเก้าสิบมันเร็ว ขั้นบ่มือน่ะโทรหาบอกคือ มันคือออกค้อนก็รอกเก้าสิบมันน่ะ มันบ่ใจไม่ใช่รักกรรมปานนั้นดอกแม่นบ่คือ
ครับปู
น่ะบ่มือบ่คือมันคือโอนให้มันว่า เก้าสิบมัน เอาวะเพราะว่าให้ เอาวะ ได้เชื้อดอกว่าค่ะ บอกแค่อื่นมันบ่เอาดอกดอกบ่เป็นหยังพ่อว่าให้ก็ได้ เก้าสิบนั่นนะเขาเอาเต็มๆนั่นละเก้าสิบ เขาว่าเอาดอกเอาแดดนั่นหรอกเดี๋ยวให้ นี่ละผู้หักหัวคิ้วก็นั่งอยู่นะ
<laughs>
เอฟซีผ่านมาทางช่องบักเชื้อเอก พาคนรวยหรือเปล่า มันก็พาคนเป็นอย่างนี้ก็บอกเชื้อเอกว่า ยิ่งบักเชื้อเอกถึงรู้ว่าแต่มันบอกว่าคิว กูเมื่อจะได้นะก็อยากรู้เรื่องกันเนาะบักเชื้อเอกมันฟันชงรู้ว่าเข้าแล้วมันยังก็ก่อน มันฝันคิวคืออย่างที่หันแต่มันบอกมันเด็กกูว่าแต่มันเป็นไง เอฟซีกูตายเมื่อว่าใครออกมาบักเชื้อเอกเหงาให้ว่าใครหรือให้
โอ้
ใช้กล่องมาเรื่อง
ครับปู่
บอกเลยเขาว่าคือกระหายหรือว่าคือมันคือได้คืออย่างนี้
ให้กากๆเลยติปู่
คือได้ใช่เป้ อ้าวร่วมบุญมานอโชรัตดานางพึงถือนางธิดานอโชเกตนีนางวันนีนาง นางเอียงธนพรนางนัทธิดานางพึงพิชานางพึงพิชาพร้อมกับแม่กิ่งพึกจันทบางเอาให้มือโชคมือรับมือโชคมือไม้หึงๆแล้วก็รวยๆเจริญเจริญนะลูกนะ เอา เป็นงั้นบ่ใช่บ่ขี่บ่มันเป็นงั้น
เก้าเก้าแปดปู
กับพ่อสม มันจะเฮ็ดจังไง
899
มันจะว่าถูกออกตัว บอกแล้วก็บอกไม่คุยตัวบ่ฟังก็แล้วแต่ตัว ก็บ่เชื่อบอกว่าเป่าว่าเป่าคือมา บอกอยู่ดิ ว่าตัวว่าแค่ ว่าหามาออกเก่าช้ำตัวว่าทำมาคู่ก็ได้ออกอีกไหม
ครับปู่
ว่าปึกถ้าผู้ฟังก็ได้ อันนี้บอกแค่อีกทุกวันนี้มันจนนะพ่อได้ทำโปรยทานแล้ว บอกแค่อีกคือแค่รถกันลือเต็มเรื่อง
ครับปู่
กับอีนางวิไลวันกล่องก่อยพร้อมทำโปรยทาน200ชาววะสั่งอ่ะให้มือโชคมือราบมือโชคมือมันหึงๆแล้วก็รวยๆนะอ่ะคือได้รู้รางวัลนี่คือโปรยทานให้รู้รไป คือได้โชคมันรู้หรอกไปเกลียคนมันก็คือได้คืนเข้าใจงั้น
จ้าปู่
ทำบุญการกุศล ถึงว่าเนี่ยเขาป้าคือดูน่ะ เขาอยากรวยคือตัวเงินมาก970มันน่ะมันก็คือได้
970
มือเอื้อมน่ะคืนให้พ่อเลิก970น่ะ
จ้าปู่
แต่เงี้ยมาบอกน่ะ
จ้า
คนรัก970 970
ครับปู่
มือเอื้อมเจ้าขึ้นมาแต่ว่าจัดเรื่องมือแรงนะ
จ้า
จะทำว่าท่าน ก็ไปเอาได้เลิกต้นเตี้ยก็ได้
ปู่
ว่าจะเมื่อขี่ได้ขาเหียนขาชันอีกละไม่ยังเยี่ยม
ปู่ ผูกแขนให้ขาเหียนเด้อปู่ให้พ้องูใหญ่อยู่หลังบ้าน
มันเรื่องของงู ผูกมันก็ว่าสูงขึ้นดอกเหียนนั่น มันตื่นเจ้าของว่าเป็นกากนั่นน่ะห่อกากกากอยู่ ว่ามันอือหลังเห็นงูกับอย่างงู มันไปคือครอบคือครอบแล้วละเรื่อง
ครับ ยิ้มส่งขึ้นสวรรค์แล้วปู่
ก็จำ ของบ่รับบ่ดีก็ออกไปขันตัวของดีก็เอาไว้ขันตัวมันบอก
ครับปู่
มาเป็นคืออย่างนั้นมันมือคือมือไพ่ คันบ่มือคือก็บ่เป็นหยังก็เสียมันเกี่ยวเดินรู้เกี่ยวน้ำดื่มไปแล้วคือละ แล้วก็ใช้ขวดออกเนาะ
ครับปู่
งูขนาดนี้งูกำลังเกี่ยวเรื่อง เวลาเวลาโอ้ยเสียวว่าโอ้หนักก็เดี๋ยวมาโอ้ ผมคือชัดๆอับ
<laughs>
เนาะเวลาเวลาเวลาเรื่อง
ครับปู่ ครับปู่
เนาะ มาเปิดแค่อย่างนี้ หมดแล้วเนาะ
งู งูเกี่ยวจริง
75
ไม่งามบอกเลยงูจะมาตีเลขตีเบอร์
570จ้ะ
ผู้ใดตีงูเกี่ยวกันหาเก็บทุนกันไหนอยู่
ยิ้ม
เขาตี78ฉันตัว
78ด้วย
เนาะ
จ้าปู่
แล้วก็ตีเลขบ่คืองูเกี่ยวตีหาเก็บทุนมาค่ะ78ฉันตัวงู มาปึกจำไปเด้อผู้ใดตีงู มันก็78นั่นล่ะ
78ที่ปู่
มือนี่ก็ยังมือเลย78นะเรื่องเพราะว่างูเข้ามา
ครับปู่ ครับ
อืม
ง่าย พ่อตีคือว่างูมันมือเกตมันว่า
จ้าปู่
ครับปู่
เป็นยังจะแปลก
เกี่ยวกันจ้าปู่
บ่แม่นยืมตีมันแปลกอะไรแล้วเป็นแปลก
หัวมันเปียก
มันแปลกอะไรได้เป็นเกตแปลกทันที ตกลงไหมบอกคือจัดไป
ครับปู่
จัดไปจัดด่วนโอ้ยพอตีคิวเนาะคิวได้เรื่องพอตียังคิวเนาะ
ครับปู่
หมานทุกคนนะลูกเด้อ
ครับ
อ้าวขอให้มือโชคมือรับมือโชคมือมันสุขภาพแข็งแรงเงินไหลน่องทองไหลมากกิจการงานจะเลิกก้าวหน้าเด้อลูกเด้อร่วมกันเฮ็ดบุญไปอ้าวคลิปเก่ากับมือมืออ้าวเจริญเจริญ
สาธุสาธุปู่
ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับแอดยิมกับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสายบุญทุกๆท่านนะครับเด้อที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามเข้ามาครับมื้อวันที่ 28 สิงหาคมพ.ศ. 2566 ครับอ่ะปูว่า อ่ะคันพ่อว่าให้ว่าซั่นงวดนี้ อ่ะก็สิบ่มีเงินเฮ็ดเงินสร้างเจดีย์นะครับเนาะเจดีย์ปูรี่อ่ะเจดีย์19ยอดครับปูบอกว่าเอาไปซะว่าซั่นว่าให้มันได้เฮ็ดได้สร้างว่าซั่น70 90ว่าซั่น70ค่อยได้สร้างเจดีย์เอาให้ไป3ตัวแล้วซั่น970ครับกับพิจารณาเลยครับเด้อครับมี970 70 90แล้วก็97นะครับยังเป็นตัวเดียวตัวเก้าตัวเดียวกันเด้อครับเด้อ970ปูให้70ปูว่าครับมันค่อยสิได้เฮ็ดได้สร้างเจดีย์เอามันแล้วว่าซั่นว่าFC ท่านใดได้เบิ่งคลิปนี้แล้วครับก็ฝากไปหยิบไปหาไว้ครับ970 70 90 97เนาะครับเนาะครับผม สำหรับแนวทางครับค่าอาหารกลางวันมื้อนี้หรือว่าแนวทางค่าอาหารเย็นอาหารแลงครับก็มี990แล้วก็90นะครับเนาะแล้วก็19อย่าลืมนะครับเด้อ19 แอดยิมก็ได้เขียนลง
ครับสวัสดีครับมื้อนี้แอดยิ้มเรารวยพร้อมกับ
ครับแล้วก็ 78 เนาะครับปู่บอกว่างูเจียวยิ้มปู่ตาให้
ชาวบ้านหรือว่า FC
ปู่ตาตีให้คือ
ครับไทยบ้านนาอุดมเนาะครับพร้อมกับญาติ
78 ครับพี่น้อง ครับให้ซี่ได้เบิ่งคลิปนี้แล้วครับก็ขอให้สุขๆมันๆลำๆรวยๆ
ของนางสบายคำ นางสบายคำอาทิตย์ตั้ง
ครับคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองคิดอันใดก็ขอให้สมมาตรปรารถนาทุกประการ
หรือว่าน้องเขียว เพิ่นได้เสียชีวิตมื้อนี้ก็เป็นงานถือว่าเป็นมื้อสุดท้ายก็ว่าได้
ขอให้บุญบารมีองค์ปู่ชีพขาวพร้อมปู่ตาครับดลบันดาลในสายบุญของปู่
เป็นงานส่งดวงวิญญาณ
ครับมีแต่โชคแต่หมานแต่ร่ำแต่รวยครับคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองคิดอันใดก็ขอให้สมมาตรปรารถนาทุกประการเด้อครับเด้อ
ครับของน้องเขียว ให้เพิ่นได้ไปสู่ เมืองสวรรค์ให้ไปเป็นนางฟ้าอยู่เมืองสวรรค์
ครับ 970 70 90 97 ครับสำหรับแนวทาง
พร้อม กับญาติ ไทยบ้านนาอุดม ทุกผู้ทุกคนครับมาส่งดวงวิญญาณของน้องเขียวหรือว่านางสบายคำให้เพิ่นไปสู่ภพที่ดีไปเป็นนางฟ้าอยู่บนสวรรค์ครับ
ครับ แนวทาง วันที่ 1 กันยายนพ.ศ. 2566 ครับเป็นหวยรัฐบาลไทยเนาะครับเนาะครับ FC ครับพิจารณาได้ดีครับถูกคำบอกคำจาของปูตามีรางวัลด้วยครับเด้อ ครับผม ครับทั้งช่องเป็นแค่แนวทางครับใส่วิจารณญาณในการรับชมครับปูตาว่า ครับปูตาจัดให้ผู้ใดอยากเฮ็ดอยากสร้างเจดีย์ให้ออกคนละ70 บาท พี่น้องปูตาว่าผู้ใดอยากเฮ็ดอยากสร้างให้ออกคนละ70 บาทพี่น้องก็พิจารณาดีๆนะครับเด้อ70ครับก็มื้อนี้ก็มีงูครับงูเห่าตัวบักใหญ่ครับเข้าทางหลังบ้านอีกแล้วครับผม ครับแอดยิมว่ามีเจ็ดคือเก่าแล้วครับงวดเมื่อกี้นี่ก็เห็นงูเนาะครับเนาะครับเจ็ดก็มาครับเจ็ดก็มางวดนี้มีงูมาอีกแล้วครับเจ็ดมาแท้แน่นอนพี่น้องครับ FC พิจารณาดีๆครับทุกคำบอกคำจาของปู่มีรางวัลแต่ว่าตายแล้วครับพี่น้อง ตัวงูได้ตายแล้วได้เสียชีวิตแล้วครับอาจจะเป็น0ก็ได้70แล้วครับ ฟาด570ไปสั่นครับพี่น้องก็เป็นบ้านเลขที่คือเก่าครับให้ FC สายบุญทุกๆท่านครับได้เบิ่งคลิปนี้แล้วครับให้สุขๆมันๆลำๆรวยๆคิดเงินได้เงินคิดทองได้ทอง คิดอันใดก็ขอสมมาตรปรารถนาทุกประการครับแอดยิมจะขอจบคลิปลงเพียงส่ำนี้ครับผม กราบขอสวัสดีครับ
785นะคะ 785 พิจารณาเบิ่งค่ะ ตัดเลนก็ได้ค่ะ สำหรับแนวทางค่ากับข้าวกับน้ำเฮาค่ะ รอบใดก็ขอให้โชคๆ มันๆ ทุกคนค่ะ